สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ครับ
สวัสดีแฟนรายการ
ครับ
เฮ
นี่
ฮา
เฮฮาภาษา
ภาษาโคราช
ภาษาโคราช
พบกันประจำทางช่อง
KC1
KC1
ครับหรือ KCTV
นี่
ไม่ใช่ KC 2วันนะ
เอาวันเดียววันเดียว
เดี๋ยวก่อน
วันเดียว
ครับ
ปะกันเป็นประจำหลังข่าวเนาะ
ครับ
พอดูข่าวเห็นก็เห็นเราเลย
ใช่ก็จะเห็นผมหนุ่มคอนบุรีคนหน้าตาดีมดวี่มดวัน
นี่ผมจะตามมาติดๆเลยนี่คนไม่ขึ้นคนไม่รอแต่ลอยนี่
แล้วก็ยายจุย
ครับ
ยายจุยก็ยายจุยนี่แหละ <laughs> ไม่ต้องมีฉายาดอกงง
ไม่ต้องมีนี่
ฉายาหายากเนาะยายจุยนี่
เอากินข้าวกินน้ำกินก๋วยเตี๋ยวกินลาดนากินอาหารกันเสร็จเรียบร้อย
ครับ
ก็มานั่งดู
กิน
นั่งดู
พวกเรา
ข้าวเรากันซะ
เราจะมาเสนอภาษาโคราชให้ได้ฟังกัน
ครับ วันนี้ก็ขอเสนอกันเลย
เอา
คำว่าอะไร
ระโงก
ฮะ
ระโงก
ระโงก
ครับ
เดี๋ยวสะกด
สะกดด้วย
ครับลองกดดู
รอเรือสระอะ
รอเรือสระอะ
สระโององูกอไก่
อ่านว่า
ระโงก
ระโงก
ระโงกหมายถึง
ระโงกนี่ ครับมันจะขึ้นตามป่าครับเนี่ยมัน <laughs> งอกคือสวนพระเทพนี่ก็มี
ฮะ ระโงก เอามันเป็นอะไร
เห็ดเนาะ
เห็ดระโงก
เห็ดมันจะขึ้นมาคู่ๆกันนางหงส์
โอ้มันเป็นชื่อของเห็ดนี่ไอ้ระโงกนี่
เป็นชื่อของเห็ดชนิดหนึ่ง
อ๋อ
เห็ดชนิดหนึ่ง
เห็ดระโงก
นั่นเองเขาเรียกว่าระโงกเห็ดระโงก
ครับ เห็ดครับมันจะออกมาเหมือนกันกับเห็ดนางหงส์นี่แหละ
นี่
แต่เห็ดนางหงส์บางคนเขาก็เรียกเห็ด พระ
เห็ดอะไรนะ
เห็ดพระ
นั่นแหละอยู่ในใจนั่นแหละพอ เห็ดระโงกเขาเอาไว้มาทำกับข้าวกิน
ครับมันจะขึ้นมา
บางคนไปยิบเห็ดพิษมาเดี๋ยวยาย
เหมือนไข่เพชร
นี่
ไอเห็ดแค่บอกว่าเห็ดเนี่ยมันจะมีอยู่ สองชนิดคือเมาก็ไม่เมา
ฮะ
โอ้
ถ้าเห็ดเมาเนี่ยสารไอ้มันจะสารเป็นตะข่าย
อ๋อ
ทางในมันน่ะนะ
โอ้หงายมาดูนี่
ไอ้ประเภทนี้หงายมาดูมันจะสารเป็นตะข่ายอย่าไปเอามากินเด็ดขาด
แล้วบางอันก็จะเป็นยาง
อ๋อ
บางอันก็เป็นยาง
นี่
นี่แหละเป็นยาง
สารที่ไม่เมาคือว่ามันจะเป็นเส้น
แต่
เป็นซี่
โอเลี้ยง
ตรงเรียง
เหมือนหวี
อ๋อนี่ไม่
อันนี้ไม่เมา
ครับ
เมา
ครับ
ครับ
แต่ว่าอีอันนั้นไม่เห็นเป็นซี่ก็เมา
อะไร
อันไหน
ไม่เป็นซี่จะเป็นน้ำ
อันมันไม่ใช่เห็ด
นั่น มันเหล้า เฮ้ย
เอ้าจักแล้วเมาด้วยกันเนาะ ครับเอ้าวันนี้ไปเถอะ
เนาะ
เนาะไปหาเห็ดละโงกกินเถอะ
ไปหาละโงกเถอะมันนี่
หมกดีๆเนาะ
ครับ
นั่นดิ
เอา
เนาะอ่ะ
ก็ขอขอบคุณพี่น้องที่ติดตามประจำ
ครับ
ครับ
ดูกันประจำติดตามคำภาษาโคราช
ครับเดี๋ยวปะกันใหม่ครับ
ครับ
เนาะวันนี้
ถูกหวยเด้อวันนี้ถูกหวยเด้อ
อ่ะลาไปก่อนสวัสดีครับ
วันนี้ไปก่อน สวัสดีจ้า